8 สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเหตุการณ์เมืองแรคคูนซิตี้ใน Resident Evil 8 The Nemesis ปีศาจร่างยักษ์ ผู้ที่ได้รับทำหน้าที่เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ การกำจัดสมาชิกหน่วยสตาร์ทั้งหมด 7 Giant Alligator จระเข้ยักษ์ซึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าไวรัสนั้นได้ส่งผลกระทบต่อสัตว์ภายในเมืองอย่างไร 6. Licker สัตว์ประหลาดสี่ขาเริ่มออกล่าในสถานีตำรวจไม่นานหลังจากการระบาดเกิดขึ้น 5. Rain Deimos สิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจที่คอยขัดขวางจิลในขณะที่เธอพยายามหลบหนีอย่างสิ้นหวัง 4. Giant Mob ผีเสื้อยักษ์ที่คุณจะได้เจอมันครั้งแรกในห้องทดลองวิจัยใต้ดินของ Umbrella 3. Ivy Zombie แม้แต่นักวิจัยใน Umbrella ก็ไม่รอดจากเหตุการณ์แพร่ระบาดในเมืองแรคคูนซิตี้ 2. Mr. X T00 ถูกส่งทางอากาศยังเมืองแรคคูนซิตี้เพื่อกำจัดผู้รอดชีวิต 1. วิลเลียมเบอร์กิน ผู้ที่ได้ฉีดเชื้อ G ไวรัสจนกลายเป็นอสุรกายกระหายเลือด ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากตัวตนเขาในอดีตเลยสักนิด